ยินดีด้วยกับชัยชนะของก้องไกลครับ
อา ขอบคุณครับ
โอ้โหเรารอชัยชนะของก้องไกลนานมากจริง ๆ
ครับผม
นะครับ ไฟต์นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเตรียมพร้อมของก้องไกลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ การเตรียมตัวพร้อมของไฟต์นี้ก็เตรียมตัวมา 3 เดือนเลยครับ
สามเดือน
ครับผม ตั้งแต่ไฟต์ที่แพ้น็อกโอที่ครั้งที่แล้วก็เก็บตัวซ้อมต่อเลยครับ
อือหือซ้อมต่อเนื่องเลยสามเดือนนี่เรียกว่าร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
นะฮะตั้งใจจะกลับมาแจ้งเกิด
ตั้งใจกลับมาแจ้งเกิดครับผม แล้วก็ แต่ก็ขอโทษคู่ชกด้วยที่ผมทำน้ำหนักตามพิกัดไม่ได้ครับ
อือหือ
ผมพยายามแล้วจริงๆครับ ผมทำไม่ได้จริงๆครับ ผมต้องขอโทษด้วยครับ
มันเกิดอะไรขึ้น เราเกินดุ้งลุ้มสี่ปอนด์
ครับผม
เกิดอะไรฮะ
เกิด อ่า ร่วง 4 ปอนด์ ผมไม่รู้ มัน มันไม่ลงครับ ก่อนที่มา อ่า ก่อนที่จะมาชั่งวันชั่ง ก่อนที่มาชั่งตอนเช้า ผมก็ทำจนถึงเวลามาชั่งนะครับ
อืม
มันก็ไม่ลง แล้วก็มาทำหน้าตาชั่งอีกจนหมดเวลาก็ไม่ได้ครับ
อือหือ
ผมก็ต้อง ต้องขอโทษคู่ชกด้วยครับ ผมพยายามสุดๆแล้วครับ ผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
น่านะฮะแสดงว่าน้ำหนักเราเนี่ยในในเวทนี้ร้อยสามแปดนี้ไม่ได้แล้ว
ครับผม
ต้องไปต่อยเวทอื่นแล้วนะ
ครับ
นะครับผม
เดี๋ยวผมขอถามนิดนึงอันอันนี้ช่วยช่วยช่วย
นะ
อันนี้ผมถามนิดนึงน้ำหนักครั้งสุดท้ายก่อนจะหมดเวลาครับ เราชั่งได้เท่าไหร่ครับ
ชั่งได้ 142 ครับ
ผู้ก็ยังเกินอยู่เยอะใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมนะฮะไฟต์นี้กับคู่ชกคนนี้อะก้องไกลได้มีการศึกษาเทปของเขามาหรือเปล่า
เอ่อ ของคู่ชกคนนี้ผมศึกษามาตั้งแต่รู้ตัวว่าชกกับเขาเลยครับ เพราะว่าเขาเป็นมวยซ้ายด้วย
อ่าฮะ
ผมอีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยถนัดชกมวยซ้ายครับ แล้วก็ศึกษามาจนร่วม 2-3 เดือนได้ครับ ผมกดดันมากเลย ชกกับเขากดดันมาก เพราะเขาเป็นมวยซ้ายผม เพราะผมไม่ ไม่ถนัดกับที่ชกมวยซ้ายครับ ผมศึกษามาแบบนอนนี่นอนไม่หลับเลยครับ
อ่าฮะ นั่นน่ะสิ
ปวดหัวเลย ผมพยายามดูคลิปเขาชกกับพี่เสือคิมครับ เพราะว่าจังหวะพี่เสือคิมเขาต่อยหมัดเขากาดเปิดเหมือนกัน ผมก็เอาลูกนั้นนะครับ มาฝึกซ้อมนะครับ
อืมอาจารย์เติ้ลมนัสบุญจำนงได้สอนอะไรเราบ้าง
ก็พี่เติ้ลมานะบุญจำนงก็สอนการออกหมัด footwork แล้วก็เน้นการป้องกันตัวครับ
อือหือ พอขึ้นมายกแรกเป็นไงบ้าง
พอขึ้นมายกแรกก็ยังเก่งๆอยู่ไม่กล้าออกอะไรมากก็เพราะว่ามันกดดันด้วย
อืม
ผมไม่เคยชกมวยซ้ายแล้วก็มันกลัวพลาดด้วยครับเพราะผมแพ้น็อกมาถึง3ไฟต์แล้ว ผมก็กลัวพลาดเหมือนกันครับ
อืม นะฮะ แต่ว่าต่อยไปแล้ว เราก็มีโดนเหมือนกันแหละ
โดนครับ โดน โดน
แต่ว่าเราทนได้
ครับ
แต่ว่าจังหวะการตอบโต้ของเราเราก็เราก็ต่อยเขาคืนเหมือนกัน
ครับ อ่า จังหวะที่เขาเข้ามา เข้ามาต่อยเราอะ แล้วคราวเนี้ยการ์ดขวาเขาเปิด เลยจังหวะเราบวกหมัดซ้ายพอดี
อ่าฮะ
แล้วก็โดนพอดีครับ
หมัดนั้นคิดว่าเป็นไงบ้าง
วันนั้นผมก็คิดว่านึกในใจแล้วไม่ต้องลุกแล้วครับ ผมก็ไม่อยากให้ลุกแล้วเหมือนกันนะ
อ๋อเออเออเออแต่เขาก็รู้กันมานะ
ครับ เขาลุกขึ้นมาครับ
แล้วก็ต้องซ้ำเลย
อ่า ไม่ได้ซ้ำ มันกรรมการจับแพ้ไปเลยครับ
อืมดูดูอาการเขาเรียกว่าไม่ไหว ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะว่างั้น
ครับ ใช่ครับ
นะเหมือนยกภูเขาออกจากอกไหม
มันก็ยกภูเขาออกจากอก ออกจากอกประมาณ 10 กว่าลูกเลยครับเพราะ
สิบกิโล
เพราะผมแพ้น็อกมา 3 ไฟต์ติดแบบ โอ้โห โดนดราม่าเยอะมาก ผมมาวันนี้ผมชนะได้ก็รู้สึกดีใจครับ
อืม ตอนที่แพ้น็อกมาสามไฟต์ติดเนี่ย ตอนนั้นในใจของก้องไกลคิดว่าไงบ้างโอ้กูเบื่อแล้วไม่อยากจะชกมวยแล้วหรือว่าเซ็งไปเลยอะไรเงี้ยหรือเปล่า
อืมยังยังครับ ผมก็คิดในใจว่าผมต้องสู้อ่ะ
อ๋อต้องกลับมา
ผมก็ ออกรบสิบครั้งคงไม่แพ้ถึงสิบครั้งแน่นอนนะครับ ผมก็ต้องว่าต้องมีสักวันที่เป็นวันของผมบ้างครับ จนมาถึงวันนี้ครับ
วันนี้เป็นวันของเราแล้ว
ครับผม
นะ แล้วไฟต์นี้ที่ต้องบอกว่าสู้เพื่อลูกด้วยว่างั้น
ครับ
เรามีครอบครัวแล้ว
มีมีลูกแล้วครับ
นะฮะก็ต้องทำให้มีความรับผิดชอบมากขึ้น
ครับ
จุดที่ต้องกลับไปแก้ไข เพิ่มเติมต้องแก้ไขอะไรอีก
ตอนนี้ก็ผมก็มีแค่ป้องกันตัวอย่างเดียวครับกะเนี่ยแค่ป้องกันตัวอย่างเดียวผมป้องกันตัวได้ก็ผมก็ยืนอยู่ได้ครับว่าส่วนมากผมเวลาออกอาวุธแล้วผมลืมการป้องกันตัวครับพอหน้าลอยแล้วก็โดนอาวุธคู่ต่อสู้ได้ครับ
อืม
วันนี้ก็ยังโดนโดนต่อยเหมือนกันครับ ยังมีมีโดนเหมือนกัน
นะก็ต้องทำทำเรื่องของการป้องกันตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เรื่องของน้ำหนักก็ต้องขยับขึ้นไปกว่าเดิมอีก
ครับ ก็น้ำหนักก็ขยับมาร้อยสี่สิบเท่าเดิมเอาร้อยสี่สิบเนี่ยครับ
เอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี ร้อยสี่สิบทำได้นะ
ร้อย ครับร้อยสี่ทำได้ แต่ร้อยสามแปดไม่น่าจะไม่ลงนะไม่ลงแล้วไม่ต้องหน้าแล้วไม่ลง
เออ ใช่นะครับผม ไฟต์นี้เชื่อว่ากองเชียร์ของก้องไกลเนี่ยนะครับ ที่ที่มีเกลียนอะไรต่าง ๆ เนี่ย มันก็ดูอยู่เยอะเหมือนกันกูอยากจะบอกอะไรพวกเกลียนบ้าง
ก็ ผมก็ไม่ได้บอกอะไรเพราะเกณฑ์แล้วไม่รู้ว่าผมจะบอกอะไรครับเพราะว่าต่างคนต่างก็มีคนชอบเราคนไม่ชอบเราครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมทำน้ำหนักไม่ได้ด้วยเลยเขาก็จะมองว่าผมได้เปรียบน้ำหนักหรือเปล่า ว่าทำน้ำหนักไม่ได้คู่ชกตัวเล็กกว่าแบบนี้หรือเปล่า
อืม
ผมก็ ก็เป็นการวิจารณ์ส่วนเขาก็เรื่องของเขาเขาพูดได้ก็แล้วแต่เขาเราไม่สามารถไปห้ามใครได้
แต่ฝากถึงกองเชียร์ดีกว่าของเรา เออ ฝากอะไรบ้าง
ก็ฝากถึงกองเชียร์ครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้โบนัส แต่วันนี้ผมทำให้กองเชียร์มีความสุขครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ส่งมาครับ ที่ผมวันนี้ผมทำได้เต็มที่ แล้วก็สำเร็จแล้วครับ
โอเค ขอบคุณมากครับก้องไกลครับ